วันนี้ไปออกกำลังกายกันค่ะ เราจะไปออกกำลังกายที่สะพานเทพสุดานะคะ ทางที่เราไปก็จะเจอบ้านของเพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองชวนเพื่อนไปออกกำลังกายกับเราดีกว่า
ยายไปออกกำลังกาย
เรากำลังจะเดินไปหาที่จอดรถนะคะ ดูซิว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่า วันนี้เราเดินทางด้วยรถฟอร์ดนะคะ นี่เราเดินทางมาถึงแล้ว ตรงนี้เขาจะเป็นลานที่จอดรถนะคะ เดินทางเข้ามาเราก็จะเจอกับเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ก็คือพระยาชัยสุนทรนั่นเองค่ะ เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศดีมากๆเลย มีไดโนเสาร์ด้วย สวยใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนก็ออกกำลังกายนะคะ เป็นการขึ้นบนหลังไดโนเสาร์นะคะ นี่เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาขอพรก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปออกกำลังกายกัน ไปกันเลย ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นสะพานนะคะ นี่เราขึ้นมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้เลย อากาศดีมากๆเลยค่ะ น่าเที่ยวมากๆเลย นี่เราก็เริ่มเดินก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปจนเสร็จเลยค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังเดินนะคะ ก็จะมีน้องหมามาร่วมเดินกับเราด้วย และเราก็เจอแพค่ะ เขาประกาศขายแพด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะ นี่มีเพื่อนร่วมทางกับเราด้วย บรรยากาศรอบๆดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสะพานเทพสุดากันค่ะ เราก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ ลงไปข้างล่างกัน เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินนิดนึงค่ะ
หวังว่าทุกคนจะมีกำลังใจในการออกกำลังกายนะคะ คิดถึงหน้าพี่แจ็คไว้ค่ะ พี่แจ็คชอบผู้หญิงออกกำลังกาย
สู้ๆนะคะ พี่แจ็คเป็นกำลังใจให้กลับบ้านกันค่ะ